สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ ตื่นขึ้นมาในยามเช้าแบบนี้นะครับ ครูก็มีคำถามนะครับคำถามหนึ่งให้เราตอบนะครับคำถามนั้นก็คือคำถามว่า What do you feel like? What do you feel like? เป็นไงบ้างครับ ใครตอบคำถามนี้นะ คอมเมนต์ได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับว่าคุณจะตอบยังไง What do you feel like นะครับ โอเค เดี๋ยวคำนี้นะครับเป็นสำนวนอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวครูเฉลยกันก่อนเนาะหลายคนตอบไปแล้วใช่ไหมครับว่า What do you feel like คืออะไรครับ หลายคนเคยได้ยินคำว่า feel feel แปลว่าอะไรครับ รู้สึกใช่ไหม feel feeling นะครับ feel feeling นะ feel แปลว่ารู้สึก แต่ครูไม่ได้ถามพวกเรานะครับว่าคุณรู้สึกอย่างไรนะ แต่ครูถามว่ายามเช้าเนี่ย คุณจะกินอะไร เรามาดูกันเลยนะครับว่าสำนวนคำว่า คุณอยากกินอะไรเนี่ย นอกจากคำว่า What would you like to eat มันจะพูดว่าอย่างไรได้บ้าง โอเคไหมคราวนี้นะครับเรามาดูกันนะครับว่าคำว่า What do you feel like นะครับหมายถึงอะไรเมื่อกี้บอกไปแล้วนะครับ ก็คือคำว่าคุณอยากกินอะไรคำว่า feel like นะครับ like ตัวนี้ไม่ได้แปลว่าชอบนะครับ like แม้จะเขียนเหมือนกันนะครับ มันก็ไม่ได้แปลว่าชอบ แต่มันสำนวนเป็นสำนวนนะคุณรู้สึกอยากกินอะไรเหรอfeel like นะครับ แต่เนี่ยสมมุติถ้า like เป็น preposition นะครับ ก็คือมันจะแปลว่าเหมือนหรือคล้ายนั่นเองนะครับ ฉะนั้นถ้ามันเป็นอย่างนี้ เราต้องสังเกตไว้ก่อนนะครับ อย่าตอบไปนะ I'm happy <laughs> ฉันมีความสุขนะ I'm happy I'm good อย่างเงี้ย มันผิดนะครับ หน้าแตกเลยนะ ฉะนั้นเวลาตอบควรจะตอบยังไงนะครับ ในส่วนของ what do you feel like นะครับ ก็ตอบอย่างนี้ครับ อย่างแรกเลยบอกว่า I feel like แล้วตามด้วยชื่ออาหารนะครับ I feel like a steak. I feel like fried chicken นะครับ แบบเนี้ยก็ได้แล้วนะ ชื่ออาหารปุ๊บ ก็ได้กินแล้วนะ ไม่งั้น feel happy ไปหิวแย่เลยอ่ะนะครับ มีอีกสำนวนนะครับที่เราจะถามคนอื่นก็ได้นะครับ หรือเราจะต้องฟังให้เป็นนะครับ ก็คือคำว่า What are you feeling? What are you feeling? ไม่ได้ถามเกี่ยวกับความรู้สึกของคุณอีกแล้วนะครับ แต่ถามว่าอะไรครับ ถามว่าคุณเนี่ยอยากกินอะไร ถูกไหมเวลาตอบก็ตอบ I'm feeling Like มี like ด้วยนะ I'm feeling like a steak ตามด้วยชื่ออาหารเหมือนกัน I'm feeling like a hot dog แล้วแต่นะครับนะครับ นี่คือลักษณะของการตอบนะครับคราวนี้นอกจากสำนวนสองสำนวนนี้เกี่ยวกับคำว่า feel แล้วนะครับเราจะมีสำนวนอะไรบ้างนะครับเกี่ยวกับคุณอยากกินอะไรอันแรกนะครับที่เราใช้บ่อยๆก็คือ What would you like to eat? What would you like to eat? คำว่า would like หมายถึงอยากจะ คุณอยากจะกินอะไรนะครับ What would you like to eat? What would you like to drink? นะครับ คุณอยากจะดื่มอะไร คุณอยากจะกินอะไร อันนี้เป็นสำนวน plain ๆที่เรารู้อยู่แล้วเนาะหรือจะใช้คำว่า what do you want ไอ้ what do you want เนี่ยก็คือไม่ค่อยสุภาพนะครับ มันไม่ค่อยเอามาใช้เท่าไหร่นะ What do you want to eat ไอ้นี้ก็ออกแนวเหมือนกับว่าไม่คนสนิทสุดๆอะประมาณนั้นแล้วกันเนาะถ้าจะใช้ก็ใช้ได้นะ แต่ว่ามันก็ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ โอเคนะ จะใช้แบบว่าคนที่ไม่มีคำศัพท์นะครับ เมื่อกี้แต่บอกไปแล้วสำนวนอันไหนที่มันดีกว่าก็ใช้อันนั้นเลยนะ โอเค มีอีกสำนวนหนึ่งครับที่เราอาจจะงงนะครับถ้าเราไม่รู้ ฉะนั้นสำนวนนี้ครับ What are you up for? What are you up for? นะครับ ก็คือคุณเนี่ยอยากกินอะไรคุณอยากกินอะไร up for นะ up for นะครับก็คือคุณเนี่ยอยากกินอะไรเหรอ What are you up for? ฉะนั้นเวลาตอบก็ตอบบอก I could go for I could go for แล้วตามด้วยชื่ออาหารนะ I could go for a steak. I could go for fried chicken เคลียร์ไหมครับ สำนวนต่างๆนะครับ ที่เกี่ยวกับการกินนะครับ เห็นไหมอยากกินอะไร โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับ คงเอาไปใช้กันได้แล้วนะ วันนี้ครูหยง จีเนียสสแควร์ศูนย์รวมการเรียนรู้สู่อัจฉริยะทุกทิศทางต้องลากันไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้า See you again next time. Bye bye.